มานะครับวันนี้เรามารีวิวในส่วนของตัวสีจอของ เอ สองสามสามแปด ทั้งคู่เลย ก็คือตัวเนี้ยจะเป็น เอ็ม วัน อ่าตัวนี้เป็น เอ็ม ทู แค่คนละสีนะ สี silver กับสี Space Gray ท่านผู้ใช้งานต่างๆ ก็จะแจ้งกันเข้ามาว่า จะมีปัญหาเรื่องสีที่ผิดเพี้ยนหรือไม่ตรงนะครับ ทางเราเนี่ยมีทั้งหมดเลยจะเป็นงาน โอ อี เอ็ม งานเทียบงานแท้หรือ Apple New เรามีหมดเลย แอล ซี ดี ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น สิบห้า นิ้วอ่าสิบห้า นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสาม นิ้ว ไซส์เขาจะไม่เท่ากันครับนี่ถามกันเข้ามาเยอะเลย เรื่องสี สีตรงหรือเปล่า เราก็มีทั้งสีตรงและไม่ตรง ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ใช้ว่าเรา save cost ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ในกรณีที่เราใช้เฉพาะ โอ อี เอ็ม ได้ เราใช้จอแท้ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับเช็คเฉดสีแล้วก็คุณภาพแสงเราก็ลูดให้สุดเลย เราถึงจะเช็คได้ว่าสีเนี่ยเฉดสีพวกนี้ตรงหรือเปล่า ตัวนี้เป็น แอล ซี ดี ที่เปลี่ยนใหม่ เอ็ม ทู นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สีเป็นไงครับดูจากรูปและสีสันสวยงามชัดเจนนะครับเราก็จะลูดได้เช็คเลย สีที่เราต้องการตรงหรือเปล่านี่สีอ่อนก็มีไปเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วัน กันนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม วัน นะครับ เป็น สองสามแปด เหมือนกัน ปีก็คือตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ แตกต่างกันแค่ สอง ปีเท่านั้นเอง ก็เรื่องสีคุณภาพเหมือนกันนะครับ เราก็ สุดเลย เราเปรียบเทียบถึงตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นจอของตัว original เขาเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงใดๆทั้งนั้น เป็นยังไงล่ะ เราได้รีวิวในส่วนของตัวจอที่เราเปลี่ยนไปใหม่แล้วให้กับทางผู้ใช้ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแท้สีตรง ตัวนี้เป็นจอ original เขาเพื่อที่เราจะมาเทียบกันว่าสีเขาปกติเหมือนกันหรือเปล่า ตรงหรือเปล่า ผู้ใช้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการส่งไฟล์ข้อมูลในกรณีที่เราแก้สีแล้วก็ส่งให้สีไม่ตรงเป็นไงล่ะ อันนี้เราจัดการแก้ไขให้ท่านได้อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสีเลย สีเนี่ยตรงแน่นอน สามารถเช็คกันก่อนได้ สอบถามเข้ามาได้